หากว่าสิ่งที่เราเห็น คือหายนะกำลังคลืบคลานเข้ามาหาณเวลานั้น หัวใจของเราจะเป็นเช่นไร ภาพ ไฟ ที่กำลังจะเข้ามาทำลายล้าง ทรัพย์สิน และชีวิตของพวกเรา ไกล้เข้ามาทุกที ในช่วงเวลานี้ คงจะสับสน วุ่นวาย กระวนกระวาย คิดอะไรสับสน ทำอะไรไม่ถูก รอ ความหวัง สิ่งที่เห็น มันคงดูจะวุ่นวาย และทึกขวัญ สับสน ภาพอย่างนี้ เราอาจจะไม่เคยเจอ แต่ผมเชื่อได้ว่า ทุกคน มีความหวาดกลัว หากได้เห็น คงจะทำอะไรไม่ถูก และถ้าเกิดว่า เป็นตัวเรา ซึ่งยืนมองอยู่ มองเห็นหายนะที่กำลังเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ผมเชื่อได้ว่า เราก็คงไม่ได้แตกต่างจากความรู้สึก ที่ คนเหล่านั้นได้รับ และ ภาพนี้ ถ้าจะเปรียบเทียบหลายสิ่งหลายอย่างเป็นแบบนี้ คุณคิดว่า เราจะทำอย่างไรกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ